พร สิบหกก็จะมีลุงก้อยป้านีโกศลสถาพร สิบเจ็ดก็มีป้าต้อย คนนี้อาเอกหรือเปล่าอาเอกอาเปิ้ลโกสุมสถาพร สิบแปดก็จะมีคุณยุการคุณเจ้าโนนุรักษ์ สิบเก้าก็จะมีคุณทองดี ยี่สิบก็จะมี เอายี่สิบสามยี่สิบห้าก็จะมีคุณเสน่ห์ ยี่สิบหกก็จะมีลุงจิ๋มป่าวี อายุ ยี่สิบเก้าคุณไกรสอนคุณปิ่น สามสิบก็จะมีคุณชัยคุณเล็กอ่ะใส่กันเขียนหนังสือมาสวย แต่ต้องไปอ่านสักคืนหนึ่งแล้วพวกนี้มาไม่ต้อง สาธรัง ข้าพเจ้า ขอกราบเท้าทั้งสอง ของบิดาและมารดา ด้วยความเคารพ อย่างสูง สตังค์ไม่ต้องเอาฮะพ่อลงทุนไปเยอะแล้วเออเดี๋ยวพวกนี้ขอให้เองนะเอาว่าตาม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ข้าพเจ้า ขอกราบขมา ลาโทษ ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน กรรมทั้งสามอย่างนี้ หากกรรมใด ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ต่อบิดาและมารดา ขอให้ บิดาและมารดา ได้โปรด ยกโทษ และอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าด้วยเทอญวางพานลงกราบไปสามครั้งเอากราบ หนึ่งกราบสอง กราบสาม อ่ะเริ่มได้เลยเลยเอาน้ำมาเอาน้ำมา อ่า ต่อไปใครเป็นพี่เป็นน้องของพ่อนาคแม่นาคอาเรียนเชิญมาอาบน้ำได้ ยกเว้นแต่ผู้สูงอายุ ขอบคุณนะขอบคุณคุณป้าน้าอา